ในช่วงนี้ค่ะ ทุกจังหวัดทั่วประเทศก็ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมถวายแด่สมเด็จพระพันปีหลวง เช่นเดียวกับพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ
ใช่แล้วค่ะ ประสบนิกรในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ ต่างสวมชุดโทนสีดำค่ะ ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรม ถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นายรัฐศาสตร์ชิดชู ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้มอบหมายให้นายสังคม เกิดก่อรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมเพื่อถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดโพปฐมาวาสพระอารามหลวงตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา โดยมีนางสุริยพันธ์ณสงขลารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาผู้บริหารท้องถิ่น และพุทธศาสนิกชนชาวสงขลาร่วมพิธีเพื่อแสดงความอาลัย และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นสำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมในครั้งนี้ค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม ที่จังหวัดสงขลาได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลา 30 วัน ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม 2568 เป็นต้นมา ตามมติคณะรัฐมนตรี ที่กำหนดให้หน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศ ร่วมจัดกิจกรรมถวายพระราชกุศล เพื่อเปิดโอกาสให้ประสบนิกรได้แสดงความอาลัย น้อมรำลึกถึงพระองค์ค่ะ ผู้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ โดยจังหวัดสงขลานะคะ ได้บูรณาการทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคประชาชน ให้ร่วมกันจัดพิธีอย่างสมพระเกียรติ และเป็นไปด้วยความเรียบร้อย